สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องหุ้นเทคที่ร้อนแรง และก็เป็นที่ถกเถียงกันมากที่สุดตัวหนึ่งเลยนะครับ นั่นก็คือ Palantir ครับ คำถามใหญ่ที่หลายคนอยากรู้เลยก็คือ Palantir เนี่ยคืออนาคตของ AI จริง ๆ หรือว่าเป็นแค่ฟองสบู่ที่กำลังรอวันแตกกันแน่ มันเป็นคำถามที่แบ่งคนออกเป็นสองฝั่งชัดเจนเลยครับ โอเคครับ นี่คือสิ่งที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ เริ่มแรกเลยเราต้องรู้จักก่อนว่า Palantir เขาทำอะไรกันแน่ จากนั้นเราจะไปดูมุมมองของฝั่งกระทิงที่มองว่าหุ้นนี้จะไปต่อได้อีกไกล แล้วก็สลับไปดูมุมของฝั่งหมีว่าทำไมเขาถึงกังวลกัน แล้วมาดูกันว่า Wall Street เขามองเรื่องนี้ยังไง และสุดท้ายเราจะมาสรุปกันที่คำถามสำคัญที่นักลงทุนต้องตอบให้ได้ครับ เอาละครับ มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกกันเลย เพื่อที่จะเข้าใจว่าทำไมคนถึงมองมูลค่าบริษัทนี้ต่างกันขนาดนี้เนี่ย เราต้องเริ่มจากคำถามพื้นฐานที่สุดก่อนเลยครับ Palantir ทำอะไร ถ้าจะให้อธิบายแบบง่ายที่สุดนะครับ ลองนึกภาพว่าองค์กรใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลหรือบริษัทเอกชนเนี่ย เขามีข้อมูลเยอะแยะเต็มไปหมดเลย แต่ข้อมูลมันกระจัดกระจาย Palantir ก็คือบริษัทที่สร้างซอฟต์แวร์ขึ้นมา เพื่อช่วยรวบรวมข้อมูลพวกนั้น แล้วก็วิเคราะห์ออกมาให้เข้าใจง่ายๆ เพื่อใช้ในการตัดสินใจเรื่องสำคัญๆครับ แล้วซอฟต์แวร์ที่ว่าเนี่ย มันก็มีตัวหลักๆ อยู่ 4 ตัวครับ ตัวแรกเลยคือ Gotham อันนี้ออกแบบมาสำหรับลูกค้าภาครัฐโดยเฉพาะเลยครับ พวกงานต่อต้านการก่อการร้าย งานข่าวกรองด้านกลาโหม พูดง่ายๆ คือเป็นเครื่องมือสำหรับสายลับยุคใหม่เลยก็ว่าได้ ต่อมาคือ Foundry ครับ อันนี้จะเน้นไปที่ลูกค้าภาคเอกชน เป็นเหมือนระบบปฏิบัติการกลางที่เอาข้อมูลทุกอย่างในบริษัทมารวมกันทำให้เห็นภาพรวมทั้งหมด แล้วก็มี Apollo ตัวนี้ทำหน้าที่เหมือนทีมช่างเทคนิคครับ คอยส่งมอบแล้วก็อัปเดตซอฟต์แวร์ต่างๆ ให้ลูกค้าได้ตลอดเวลาไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม และตัวสุดท้ายที่กำลังเป็นพระเอกเลยตอนนี้ก็คือ AIP หรือ Artificial Intelligence Platform ครับ ตัวนี้คือการเอาเทคโนโลยี AI พวก Large Language Models เข้ามาช่วยในการตัดสินใจของลูกค้าให้ฉลาดขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเลย ทีนี้พอมาดูว่าเขาทำเงินมาจากไหน จะเห็นภาพชัดเลยครับว่ารายได้ส่วนใหญ่เกินครึ่งหนึ่งเลย คือมาจากลูกค้าภาครัฐ ซึ่งนี่แหละครับคือฐานที่แข็งแกร่งของบริษัทเขามาตลอด แต่อีก 44%ที่มาจากภาคเอกชนเนี่ยก็กำลังโตเร็วขึ้นเรื่อยๆ นะครับ น่าสนใจมากๆ โอเคครับ ทีนี้มาเข้าเรื่องกันเลย เรามาเริ่มจากฝั่งกระทิงกันก่อน ว่าทำไมคนถึงเชื่อมั่นใน Palantir ขนาดนี้ อะไรที่ทำให้หุ้นมันวิ่งแรงขนาดนี้ครับ โห ดูตัวเลขนี้สิครับ 318.3%นี่คือผลตอบแทนของหุ้นตัวนี้แค่ในรอบปีเดียวนะครับ คือมันพุ่งขึ้นมามากกว่า 3 เท่าตัวเลยทีเดียว มันบอกได้ชัดเลยว่าตลาดกำลังตื่นเต้นกับหุ้นตัวนี้แบบสุดๆ ครับ แต่การที่หุ้นวิ่งแรงอย่างเดียวมันยังไม่พอครับ สิ่งที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือตอนนี้ Palantir เขาทำกำไรได้แล้วนะครับ คือจากที่ขาดทุนมาตลอดเนี่ย การที่บริษัทสามารถพลิกกลับมาทำกำไรได้ แถมยังเป็นกำไรที่เยอะด้วย นี่ถือเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญมาก ๆ เลยครับ แล้วไม่ใช่แค่บริษัทที่ทำผลงานได้ดีนะครับ พวกนักวิเคราะห์ใน Wall Street ก็มองเห็นเหมือนกัน ดูสิครับ ในช่วง 90 วันที่ผ่านมา มีการปรับประมาณการกำไรขึ้นถึง 19 ครั้ง แล้วก็ไม่มีใครปรับลงเลยสักคนเดียว นี่เป็นสัญญาณที่บอกว่าโมเมนตัมมันกำลังมาจริง ๆ ครับ ตารางนี้ยิ่งทำให้เห็นภาพชัดเลยครับ ย้อนกลับไปดูปี 2021 กับ 2022 นะครับ ขาดทุนหลักร้อยล้านเลย แต่พอมาปี 2023 ปึ้ง พลิกกลับมาเป็นบวก 200 กว่าล้าน แล้วดูตัวเลข 12 เดือนล่าสุดสิครับ พุ่งไปที่ 763 ล้านดอลลาร์แล้ว คือมันไม่ใช่แค่พลิกกลับมาได้นะครับ แต่มันโตแบบก้าวกระโดดเลย แล้วเรื่องดีๆ ก็ไม่ได้มีแค่นี้นะครับ ล่าสุดก็มีข่าวใหญ่ ๆ ออกมาตลอดเลย อย่างการไปจับมือกับ Boeing เพื่อทำ AI ด้านกลาโหม หรือการไปคว้าดีลระดับพันล้าน นอกอเมริกา กับกระทรวงกลาโหมของอังกฤษได้สำเร็จเป็นครั้งแรก แถม Bank of America ก็ยังมาเพิ่มราคาเป้าหมายให้อีก คือข่าวดีมันมาเสริมกันหมดเลยครับตอนนี้ โอเค ฟังมาถึงตรงนี้อาจจะรู้สึกว่าหุ้นตัวนี้มันดีไปหมดเลยใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ เหรียญมันมี 2 ด้านเสมอ ทีนี้เราลองมาสวมบทเป็นฝั่งหมีกันบ้าง มาดูว่ามีอะไรที่น่ากังวลซ่อนอยู่เบื้องหลังการเติบโตที่ร้อนแรงนี้ 556 เท่า นี่คือตัวเลข PE ปัจจุบันของ Palantir ครับ ตัวเลขนี้บอกอะไรเรา มันบอกว่าราคาหุ้นตอนนี้เนี่ย มันแพงกว่ากำไรที่บริษัททำได้ถึง 556 เท่า คือตลาดกำลังเดิมพันว่าบริษัทจะต้องเติบโตแบบมหาศาลในอนาคต เพื่อที่จะทำให้ราคานี้มันสมเหตุสมผล ซึ่งมันคือการตั้งความหวังไว้สูงมากๆเลยครับ และพอความคาดหวังมันสูงขนาดนั้น นักวิเคราะห์บางกลุ่มก็เลยมองว่าราคาตอนนี้มันอาจจะวิ่งแซงหน้าพื้นฐานไปไกลแล้วครับ บทวิเคราะห์บางเจ้าประเมินว่ามูลค่าที่เหมาะสมของหุ้นเนี่ย จริง ๆ แล้วมันควรจะต่ำกว่าราคาปัจจุบันถึงเกือบๆ 50%เลยทีเดียว นี่เป็นสัญญาณเตือนที่ดังมากๆเลยนะครับ ภาพนี้มันชัดมากเลยครับ ด้านหนึ่งคือราคาที่ซื้อขายกันในตลาดอยู่ที่ 178 ดอลลาร์ แต่อีกด้านหนึ่งคือมูลค่าที่เขาประเมินจากพื้นฐานอยู่ที่แค่ประมาณ 90 ดอลลาร์เท่านั้น คือมันมีช่องว่างอยู่เกือบเท่าตัวเลยนะครับ และช่องว่างตรงนี้แหละครับ คือความเสี่ยงที่ฝั่งหมีเขากลัวกัน และความกังวลมันไม่ได้มีแค่เรื่องราคานะครับ ยังมีเรื่องอื่น ๆ อีก อย่างแรกเลยคือ หุ้นตัวนี้ผันผวนมาก ค่าเบต้าสูงถึง 2.6 แปลว่ามันเหวี่ยงขึ้นลงแรงกว่าตลาดเยอะมาก แล้วก็เคยมีข่าวที่ไม่ค่อยดีออกมา อย่างประเด็นเรื่องความปลอดภัยที่กองทัพสหรัฐตั้งข้อสังเกต จนทำให้หุ้นร่วงไป 7.5%ในวันเดียว แถมบริษัทยังไม่จ่ายปันผลด้วย ซึ่งก็อาจจะไม่ใช่สไตล์ของนักลงทุนบางคนครับ เห็นไหมครับ เหตุผลของฝั่งกระทิงก็ฟังขึ้น เหตุผลของฝั่งหมีก็มีน้ำหนัก พอเป็นแบบนี้มันก็ไม่แปลกเลยครับ ที่พอเราไปดูความเห็นของมืออาชีพใน Wall Street เราจะเห็นภาพที่มันแตกเป็นเสี่ยงๆเลย ดูกราฟนี้สิครับ มันชัดเจนมากเลยว่านักวิเคราะห์เสียงแตกกันขนาดไหน คนที่แนะนำให้ซื้อก็มี 9 คน แต่กลุ่มที่ใหญ่ที่สุดคือ 13 คนที่แนะนำให้ถือครับคำว่าถือในที่นี้มันแปลได้ว่า ก็รู้แหละว่าบริษัทมันมีแววจะโต แต่ราคานี้มันก็สูงไปหน่อยนะ ขอรอดูอยู่ข้างสนามก่อนดีกว่า อะไรทำนองนั้นครับ แต่ที่มันสุดๆ ไปกว่านั้นคืออันนี้ครับ ราคาเป้าหมาย คือคนที่มองบวกสุดๆ เนี่ย ให้เป้าไว้ที่ 215 ดอลลาร์ แต่ในขณะเดียวกันคนที่มองลบสุดๆ ก็ให้เป้าไว้แค่ 45 ดอลลาร์ คือมันต่างกันเกือบ 5 เท่าเลยนะครับ มันสะท้อนให้เห็นเลยว่าอนาคตของ Palantir เนี่ย มันยังเป็นเครื่องหมายคำถามตัวใหญ่ ๆ อยู่ในสายตาของตลาด ทีนี้หลังจากที่เราได้ฟังข้อมูลมาทั้งสองฝั่งแล้ว เราจะสรุปเรื่องทั้งหมดนี้ออกมาเป็นคำถามสำคัญสำหรับนักลงทุนได้อย่างไร เรื่องราวของ Palantir มันคือความขัดแย้งแบบคลาสสิกเลยครับ ด้านหนึ่งคือการเติบโตที่มันพุ่งทะยานแบบปฏิเสธไม่ได้จริง ๆ แต่อีกด้านหนึ่งก็คือมูลค่าหุ้นที่มันสูงมากๆ สูงจนอาจจะเรียกได้ว่ามันไม่ยั่งยืน มันคือสองสิ่งที่กำลังสู้กันอยู่ครับ และสุดท้ายมันก็มาจบที่คำถามนี้ครับ ด้วยศักยภาพการเติบโตที่ดูเหมือนจะไร้ขีดจำกัด แต่มาพร้อมกับป้ายราคาที่ก็ดูเหมือนจะไร้ขีดจำกัดเหมือนกัน คำถามก็คือ อนาคตที่สดใสของ Palantir เนี่ย มันถูกซื้อไปล่วงหน้าในราคาปัจจุบันหมดแล้วหรือยัง เนี่ยแหละครับ คือโจทย์ที่นักลงทุนทุกคนที่สนใจหุ้นตัวนี้ต้องกลับไปขบคิดกันต่อ